สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาลองน้ำยาลอกสี สีชุบอะ ที่มันได้มา ให้มันกลายเป็นสีเลด สีสีเงาเงาเหมือนเดิมครับ ดูที่จะสวยหรือเปล่า นี่ของที่เหลือ จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่เอาใช้ น้ำยาสั่งมา สั่งมาจาก Lazada เทดู ลองทีละหน่อย หาปลาก่อนเลย เขาว่าไม่ต้องจุ่มนาน โอเคเดี๋ยวเรา ลองแช่ไว้ก่อนนะ แล้วค่อยมาดูกันอีกที เนี่ยเริ่มออกแล้ว ขาวแล้ว เดี๋ยวลอง พลิกดูสิ ขาวเลยนะ ล้างน้ำเปล่า อืม เงาอยู่ สีเงินเลยนะ กลายเป็นสีเงินเลย เนี่ย ของเดิม กับที่ลอกแล้ว คนละสีเลย มันมีรอยนิดหน่อยเดี๋ยวเอาไป ปัดเงาเพิ่มสแตนเลส สีไม่น่าจะขึ้นสนิมสแตนเลส รอนี้ต่อ จุ่มไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆจางลอกออก น็อตโชค ตัวตั้งเบรก โอเคครับเดี๋ยว ลอกหมดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะ โอเคครับ อันนี้หลังลอกเสร็จแล้ว เงาอยู่นะ ลอกให้มันเป็นสีเนื้อเดิม นะครับ เงานะ ใช้ได้เลย เดี๋ยวนี้อาจจะไป ขัดให้มัน ลบรอยหน่อย ขัดเงาเพิ่ม อันนี้เก่าจัด ใช้งานแล้ว เดี๋ยวเราจะไปใส่เวฟ ก็ได้ไม่ต้องซื้อใหม่ แค่นี้ก็หลายร้อยแล้วเนี่ย น็อตโชว์ก็หลายร้อยแล้วคู่นึง ตัวตั้ง โอเคครับ ถ้าชอบคลิปก็ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม